โอเค สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของคุณย่าผลดีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการของคุณย่ากันนิดนึงนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สองนะคะ วันนี้พี่เกดูแล้วว่า โอเค คุณย่าแข็งแรงขึ้นเยอะนะคะ พี่เกก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลหูตาคอจมูกนะคะ เพื่อไปรักษาตานะคะพอดีตาพี่เกก็ยังมัวอยู่นิดๆที่เคยบอกไว้นะคะ วันนี้ก็ไปถึงโรงพยาบาลแต่เที่ยงกว่าจะเสร็จก็เกือบสี่โมงเย็นนะคะ ปรากฏว่าวันนี้ก็ คุณหมอก็เหมือนเดิมค่ะ ฉีดยาเข้าไปในดวงตาอีกหนึ่งเข็มนะคะ เพื่อให้ดีขึ้นนะคะ คุณหมอบอกว่าฉีดอีกเข็มนึงนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เกบอกได้ เลยตัดสินใจฉีดยาเข้าไปในดวงตาอีกหนึ่งเข็มนะคะ ก็ปรากฏว่าโอ้โหเสียว วันนี้เจ็บกว่าวันแรก ขนาดแบบคุณหมอใส่ยาชานะ พอเข็มเข้าไปมีความรู้สึกว่าโอ้โหแป๊บเลย ก็โอเค ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ คุณหมอบอกว่าประมาณสามชั่วโมงนะคะ ถึงจะแกะตาออกได้ อันนี้สี่โมงห้าโมงหกโมงนี่ทุ่มหนึ่งนี่ประมาณสองทุ่มพี่เกว่าแกะออกได้แล้วล่ะนะคะเดี๋ยวพี่เกจะลองแกะดูนะคะ ว่าจะเห็นชัดแจ๋วขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อัปเดตเรื่องอาการของคุณย่านิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ อ่าพี่เกก็ดูกล้องตลอดนะคะ แล้วก็ป้านาวก็รายงานมาว่าคุณย่านะคะ แข็งแรงขึ้นเยอะนะคะ แข็งแรงขึ้นเยอะนี่หมายความว่า วันนี้นั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนลุกเดินเองนะคะ ลุกปกติปกตินอนลงไปเนี่ย นอนที่เตียงเนี่ย จะลุกขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้ ตอนนี้ลุกเองได้ละนะคะ พอลุกลุกเองได้แล้วขึ้นมานั่ง นั่งเสร็จแล้วก็นอนนอนแล้วก็ลุก เห็นป้านาบอกอยู่อยู่ประมาณแบบเนี้ยนะคะ เขาคงจะเริ่มแข็งแรงเริ่ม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 มีอาการดีขึ้นแล้วล่ะนะคะ พี่เกว่าแล้วเสร็จปุ๊บวันนี้พอพี่เกกลับมาถึงบ้าน พี่เกก็นั่งอยู่โต๊ะตรงเนี้ยนะคุณย่านั่งนั่งอยู่หน้าบ้านเพราะว่าป้านาวจะเอาข้าวให้คุณย่ากิน พี่เกหันไปเห็นพอดี คุณย่าลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นเดินค่ะโอ้โหพี่เกวิ่งออกไปแทบไม่ทัน คือเข้าใจนะครับว่าเขาลุกขึ้นเดินอ่ะวิ่งไอ้ลุกขึ้นเดินเนี่ยมันโอเคแข็งแรงแล้วกลัวล้มเลยคะถ้าล้มไปแล้วมันจะไม่คุ้ม ถ้าล้มไปแล้วมันจะไปกระแทกทีเนี้ยไอ้นู่นหักไอ้นี่หัก มันก็จะยุ่งเข้าไปใหญ่นะคะ พี่เกตัดสินใจวิ่งไปเลย วันเนี้ย แข็งแรงพอวิ่งไปจับโวยโวยวายใส่เริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้วเริ่มเริ่มโวยวายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อลูกๆทุกคนนะคะลูกๆทุกคนนะคะถ้าถ้าพ่อแม่นะคะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเริ่มต้นเนี่ยไปหาหมอกลับมากินยาละลายริ่มเลือดหรืออะไรพวกเนี้ยเวลากลับมาถึงแล้วเขานอนหรือว่าเขาเอ่อ ขี้เกียจอะไรพวกเนี้ยเราต้อง คือโรคเนี้ยพี่เกว่าต้องขยันหมั่นดูแลเอาใจใส่มากกว่านะคะถ้าไม่ขยันดูแลเอาใจใส่เนี่ยเราไม่ฝืนเขาเนี่ยเขาก็จะนอนนิ่งติดเตียงอยู่อย่างนั้นน่ะพี่เกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นใหม่ๆนะคะพยายามดูแลใกล้ชิดนิดนึง อย่างคุณย่าเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็จะนอนจะนอนอย่างเดียวละเพราะว่าอยากจะนอนละ แต่พอตื่นเช้ามาปุ๊บพี่เกจับตื่นเลยแปรงฟันทำนู่นทำนี่แล้วก็ ให้เขาเดินฝืนเขาเดินเขาก็เหนื่อยก็พี่เกก็ต้องให้เดิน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 ไปเดินมาเดินไปเดินมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็จับคุณย่านั่งจะไม่ให้นอนแล้วเราก็จะจัดเวลาการนอนทำอะไรเสร็จปุ๊บสิบโมงให้นอน บ่ายโมงตื่นตื่นเสร็จนั่งกินข้าวกินข้าวเสร็จ ก็ให้เดินเดินไปเดินมาเสร็จปุ๊บ ถ้าเขาง่วงเราก็ให้เขานอนอีกนอนเสร็จ ตอนเย็นประมาณสักสี่โมงกว่าก็ให้ตื่น นะคะแล้วก็ให้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอาบน้ำกิจวัตรประจำวันตอนนี้ทำเป็นแบบนี้เลยคุณย่าตอนนี้ดีขึ้นนะคะเดินไปมาได้เริ่มแข็งแรงขึ้น เริ่มกลับสู่ภาวะปกติแล้วคุณย่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ของ เอฟ ซี แฟนคลับของคุณย่าทุกๆคนจริงๆพี่เกอ่านทุกคอมเมนต์แหละนะคะแล้วก็พยายามไล่ตอบ นะคะแต่บางทีเนี่ยเวลาตอบมันจะตอบช้าหน่อยช่วงนี้มันตอบไม่ค่อยได้เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่า ตามันไม่ค่อยเห็น บางทีมันเห็นแล้วมันเบลอๆลางๆแต่รอบนี้พี่เกว่าน่าจะเห็นชัดแล้วแหละน่าจะหายดีแล้ว น่าจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวว่าจะลองแกะดูนะคะ วันนี้วันวันนี้วันศุกร์นะคะกะว่า คลิปนี้จะปล่อยก็คือปล่อยวันเสาร์วันนี้แหละคือปล่อยปล่อยวันเสาร์สิบเอ็ดโมง ก็จะปล่อยให้แฟนคลับ เอฟ ซี คุณย่าดูนะคะ ทีนี้ เดี๋ยว ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปวันนี้ คุณย่าให้ดูที่คุณย่านอนแล้วเดี๋ยวพี่เก๋หันกล้องไปให้ดูก่อน นี่นะคะ นี่คุณย่านอนแล้วนะคะไม่ทราบเห็นหรือเปล่า โอเค อาบน้ำเสร็จละให้คุณย่านอนหลับพักผ่อนแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวพี่เก๋กะว่าจะขึ้นไปนอนไวนิดนึงเหมือนกันจะพักสายตานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้อง คุณหมอบอกว่าสายตาเนี่ย ไม่ให้โดนน้ำประมาณสามวัน เมื่อกี้ที่อาบน้ำก็เผลอเกือบล้างหน้าไปลืมไปว่าปกติอาบน้ำก็ต้องล้างหน้าไงแต่แบบลืมไปว่าคุณหมอไม่ให้โดนน้ำสามวัน ก็เมื่อกี้ล้างหน้าก็ต้องล้างเอียง ขอบคุณทุกกำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับคุณย่าจริงๆนะคะที่แบบ ส่งกันมา นี่พี่เกก็ยาทานยาถ่าย เพราะว่าเป็นคนที่ถ่ายยาก พออายุเยอะนะคะ ต้องหัน ตอนนี้ต้องเริ่มกลับมาหันมาดูแลสุขภาพแล้ว เมื่อก่อนกินเหล้าเที่ยวสังสรรค์เฮฮาปกติ พอตอนนี้อายุเยอะปุ๊บ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มกลับมา ต้องมาดูแลตัวเองละ ตอนนี้เป็นนู่นเป็นนี่ละ โอเค เดี๋ยวพี่เกจะลองแกะตาดูนะคะ ว่าจะเป็นไง เพราะมันครบสามชั่วโมงแล้ว คุณหมอบอกสามชั่วโมงแกะได้เลย เรามาดูกันนะคะ ว่าตาพี่เกจะเป็นไงบ้าง น่าจะโอเคนะคะ วันนี้เข็ม เข็มสอง ฉีดซีแพงนะคะ ไม่ได้ถูกถูกหมื่น หมื่นห้าถึงสองหมื่น วันนี้ก็โดนไปสองหมื่นค่ะ โอ้โห ชัดแจ๋วเลยค่ะ ยังชัดแจ๋วนะคะ มีห่อเลือดแดงๆอยู่นิดนึงนะคะ มีห่อเลือดแดงๆอยู่นิดนึง วันนี้ตอนที่นอนน่ะ พอเขา เอายาชาล้างไปที่หน้า วันนี้เห็นชัดเลย พอคุณหมอถือเข็มปุ๊บ แล้วจิ้มเข้าไปเนี่ย โอ้โห บอกตรงว่ามีความรู้สึกว่า เจ็บกว่าเข็มแรกอะ แต่ดีขึ้นละ จะได้หายไง สองเข็มละ นะคะ แฟนคลับของคุณย่าเห็นไหมคะ แดงเลยนะ วันนี้โดนฉีดเข้าไป ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ ที่ส่งมาให้ ที่คอมเมนต์มา มีความรู้สึกว่าดีใจค่ะ ว่าแบบตาใส ดีใจ ใสขึ้นเยอะนะคะ โอเค ก็อัปเดตแค่นี้ไม่มีอะไรนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ คุณย่าและก็พี่เกนะคะ ให้สู้ๆนะคะ พี่เกก็ฝากบอก เอฟ ซี แฟนคลับของคุณย่าทุกๆคนด้วยนะคะ ลูกๆทุกคนนะคะ มีเวลาก็หันเอาใจใส่ดูแลคุณแม่นิดนึงนะคะ อย่าปล่อยให้ท่านต้องแบบว่า โดดเดี่ยวเดียวดาย อย่าให้ท่านคิดว่าไม่มีคนดูแลนะคะ สนใจกันนิดนึง และชีวิตจะดีขึ้นนะคะ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เล่าสู่กันฟังแค่นี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของคุณย่านะคะ เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย